ยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ชาวมมร สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยสมัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสถียรวิพรมหา นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและคณะกรรมการจัดงานร่วมกันผนึกพลังเพื่อชาวมมร พันโทไพโรจน์พนารินทร์ในนามศิษย์เก่ามมรประธานจัดงานขอเชิญร่วมสังสรรค์งานคืนสู่เหย้ามมรราตรีสีส้มแสดณลานหน้าอาคารสุชีพปุญญานุภาพมมรศาลายาพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม วันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาพบเสวนาพิเศษโดยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหัวข้อเสน่ห์มมร Deeply Funny and Friendly ช่วงเย็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีลงทะเบียนเข้างานคืนสู่เหย้ามมร ราตรีสีส้มแสด ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงวัฒนธรรมสี่ภาคพื้นถิ่นมมรฟรีมินิคอนเสิร์ตพบศิลปินลูกทุ่งชื่อดังสังกัดแกรมมี่โกลด์ของเมืองไทยต่ายอรไทย ชมศิลปินรับเชิญชื่อดังด็อกเตอร์สนุกสิงห์มาศ กึกก้องกัมปนาทศิลปินรับเชิญกิตติมศักดิ์เทพบุตรลูกทุ่งอินเตอร์เอกสิทธิ์เพชรอินเตอร์ ดรชเวงศักดิ์แสงจันทร์ภาคภูมิเพชรพังงาดรบาลีพุทธรักษาอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าสสมพร้อมทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันอีกมากมายอาทิหนุ่มเมืองนอน รวมพลังร้องเพลงประสานเสียงราตรีมหามกุฏโดยคณะกรรมการสสมอย่าลืม สำรองที่นั่งด่วนโทร ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า